ถ้าหลวงปู่ทวดนะครับศักดิ์สิทธิ์นะครับ หรือว่าศักดิ์สิทธิ์จริงๆ ที่ตามที่ได้เล่าขานสืบกันมานะครับ คือหลวงปู่ทวดบ่มีไผเห็นตัวจริงนะครับ แค่ฝันเห็นแล้วก็นิมิตเห็น คล้ายๆกับพญานาคกันล่ะครับ บ่มีไผเคยเห็นตัวจริงนะครับ คือมีแค่คนนิมิตเห็นแล้วก็เป็นเรื่องเล่าขานกันมา ถ้าศักดิ์สิทธิ์จริงๆ หลวงปู่ทวดศักดิ์สิทธิ์จริงๆ ขลังจริงๆ ผมบ่ได้ลบหลู่นะครับ คือให้เหรียญหลวงปู่ทวดนี่ที่มีแบบมีพิมพ์อยู่นะครับ สร้างขึ้นมาอีกเทื่อหนึ่งครับ สร้างมาขึ้นอีกเทื่อหนึ่งนะครับ แล้วก็ให้ประชาชนที่นับถือนี่ศรัทธาหลวงปู่ทวดนี่มีโอกาสนะครับ แขวนหลวงปู่ทวดนะครับ นำจั่งซี้นะครับ อย่าสิเก็บไว้แค่คนกลุ่มหนึ่ง คนกลุ่มหนึ่ง หรือว่าครอบครัวหนึ่งเท่านั้นนะครับ คิดเบิ่งในทางธุรกิจหรือว่า <laughs> พุทธจิต พุทธคุณอิหยังก็แล้วแต่นะครับ ผลประโยชน์สิมหาศาลนะครับ สร้างขึ้นมาเลยครับ หลวงปู่ทวดนะครับ จริงๆแล้วบ่มีไผเห็นตัวตนที่แท้จริงนะครับ บ่มีไผเห็นตัวจริงนะ เว้าง่ายๆนะครับ เพียงแต่มีบุคคลหนึ่งนะครับ ฝันเห็นนะครับ หรือนิมิตเห็นนะครับ ก็เป็นเรื่องเล่านะครับ เปรียบเสมือนเป็นเรื่องเล่าสืบกันมา คล้ายๆพญานาคนะครับ เหมือนกับพญานาค พญานาคก็บ่มีไผเห็นตัวตนนะครับ ก็แค่เป็นเรื่องเล่านะครับ ก็มีบุคคลหนึ่งนะครับ แกฝันเห็นหลวงปู่ทวดนะครับ หรือว่านิมิตเห็นขึ้นมานั่นเองนะครับ ก็เอาไปสร้างเป็นพระนี่แหละครับ คือที่ไปที่มานะครับ กะผมได้เบิ่งรายการโหนกระแสเมื่อวานนะครับ ที่ทายาทนะครับ คนที่สร้างหลวงปู่ทวดนี่ออกมาเล่าให้ฟังนะครับ เป็นทายาทรุ่นเหลนพุ้นล่ะครับ เพิ่นก็เป็นคนสมัยใหม่นะครับ ขนาดก่อนเพิ่นสิเว้าเรื่องราวนะครับ ของปู่ลาวนี่นะครับ ว่าต้องพิจารณาเบิ่งนะครับ เบิ่งอย่างให้มีสตินะครับ เพิ่นก็ยังเว้าออกมาเลยนะครับ ว่าซุมื้อนี้นะครับ สมัยซุมื้อนี้มันเปลี่ยนไป บ่คือยุคสมัยโบราณนะครับ คนก็อาจสิเชื่อแน่บ่เชื่อแน่จั่งซี้นะครับ หรือว่าอาจสิเอียงไปในทางงมงายก็ว่าได้นะครับ ถ้าปัจจุบันนี้ผมบ่ได้ลบหลู่ผู้ใดนะครับ คือเพียงแต่ว่าถ้าหลวงปู่ทวดนะครับ อยู่ในยุคนี้หรือว่าอยู่ในสมัยนี้ <laughs> อาจสิเกิดยากนะครับ เพราะว่าอิหยังวะติครับ คนรุ่นใหม่หรือว่าสิ่งต่างๆนานามันเปลี่ยนไปนะครับ อย่างเช่นคนตื่นธรรมจั่งซี้ก็ต่อต้านนะครับ คนตื่นธรรมหรือว่าอาจารย์เบียร์นะครับ ก็ออกมาต่อต้านเรื่องหมู่นี้อยู่แล้ว เรื่องพระสร้างพระเครื่องนี่ แล้วก็เอาไปปลุกเสกนะครับ คือหาผลประโยชน์ เว้าง่ายๆครับ ซุมื้อนี้นะครับ เป็นพุทธ บ่แม่นพุทธคุณแล้ว พุทธจิต พุทธธุรกิจแล้วจั่งซี้นะครับ มันก็แล้วแต่ว่าผู้ใดสินับถือ ผู้ใดสิศรัทธาล่ะครับ แต่ว่าที่ผมออกมาเว้านี่ก็คือว่าหลวงปู่ทวดนี่บ่ได้มีไผเคยเห็นตัวจริงนะครับ บ่ได้มีไผ เคยเห็นจริงๆนั่นแหละครับ แค่แต่ตอนสิเฮ็ดสิเอาออกสิเฮ็ดมาเป็นพระเครื่องนี่ก็ยังแกะรูปนะครับ บ่ออกเลยนะครับ ว่าสิเฮ็ดเป็นรูปลักษณะใดจั่งซี้นะครับ ก็ใส่ความฝันอีกนั่นแหละครับ จินตนาการเป็นรูปขึ้นมา เป็นรูปร่างเป็นหน้าตาเป็นคนขึ้นมา เป็นพระขึ้นมานี่นะครับ ก็สืบเป็นเรื่องเล่าสืบขานกันมาเท่าซุมื้อนี้นะครับ <laughs> ผมก็ได้เบิ่งนะครับ เบิ่งแล้วก็มีความรู้สึกว่าถ้านะครับ หลวงปู่ทวดนะครับ มีความศักดิ์สิทธิ์หรือว่ามีความขลังจริงๆนะครับ อย่าสิเก็บไว้ครับ อย่าสิเก็บไว้ อย่าสิเก็บไว้แค่อยู่แต่ในตระกูลใดตระกูลหนึ่ง หรือว่าบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะครับ เอามาสร้างใหม่เลยครับ ผมเห็นแล้วนะครับ ผมเห็นแบบต้นแบบพิมพ์แม่พิมพ์แรกเลยนะครับ ที่คุณหนุ่มกรรชัยนะครับ เอาออกมาโชว์นะครับ เอาองค์นั่นแหละครับ มาสร้างใหม่นะครับ มาสร้างให้ประชาชนคนไทยนะครับ ที่นับถือหรือว่าเคารพศรัทธาหลวงปู่ทวด ให้ได้มีโอกาสครับ ให้ได้มีโอกาสแขวนพระหลวงปู่ทวดแท้ๆแน่จั่งซี้นะครับ อย่าสิบอกว่า โอ้ แขวนพระหลวงปู่ทวดสมัยซุมื้อนี้ก็ว่ามีแต่ของเก๊ของปลอมจั่งซี้นะครับ คือเอามาสร้างใหม่เลยครับ แล้วก็คิดเบิ่งนะครับ ถ้าคิดเป็นในทางของธุรกิจหรือว่าผลประโยชน์ สิมีเงินมหาศาลนะครับ เพราะว่าคนศรัทธาหลวงปู่ทวดนี่ก็บ่แม่นน้อยนะครับ หลายอีกต่างหากนะครับ ผมก็ขอเป็นกระบอกเสียงเสียงหนึ่งนะครับ ขอเป็นกระบอกเสียงเสียงหนึ่งนะครับ ส่งสื่อไปทางเหลนหลวงปู่ทวดนะครับ ที่ออกมาโหนกระแสมื้อวานมื้อก่อนนี้นะครับ สร้างนะครับ สร้างออกมาสร้างอีกเทื่อหนึ่งนะครับ หาวัดใดก็ได้ครับ ที่คนประชาชนคนไทยนะครับศรัทธานะครับ หรือว่าให้ไผก็ได้นะครับ เป็นตัวแทนที่เป็นที่ประชาชนยอมรับนะครับ หรือว่าเซียน หรือว่าคุณหนุ่มกรรชัยก็ได้ครับ เป็นตัวหลักนะครับ สร้างที่คนตอนนี้คนนิยมชมชอบพิธีกรคนนี้อยู่นะครับ เป็นตัวแทนสร้างหลวงปู่ทวดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ให้ประชาชนคนไทยนะครับ ได้มีโอกาส มีหลวงปู่ทวดของแท้นะครับ หรือว่าให้ร่วมกันนะครับ ระหว่างคุณบอย ท่าพระจันทร์เซียนเนาะครับ หรือว่าหนุ่มกรรชัย หรือว่าเจ้าหลานหลวงปู่ หลานคนที่สร้างหลวงปู่ทวดนี่นะครับ ร่วมมือกันนะครับ สร้างขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ สิเป็นการดีนะครับ สิเป็นการดีนะครับ กะถ้าเห็นคลิปนี้แล้วนะครับ เพื่อนๆคนไหนเห็นมีความคิดแบบเดียวกันกับผมนะครับ กะขอแชร์ให้แชร์ไปถึง เหลนหลวงปู่ทวดนำแน่นะครับ หรือว่าคุณหนุ่มกรรชัยนำแน่นะครับ ถ้ามันสิเป็นจริงขึ้นมานะครับ ผมก็มีคิดๆไว้อยู่เด้ว่า อาจสิมีคนเฮ็ด อาจสิมีคนมีความคิดแบบผมนี่นะครับ สิสร้างหลวงปู่ทวดขึ้นมาอีกเทื่อหนึ่งนะครับ เพราะว่าแม่แบบแม่พิมพ์มันก็ยังอยู่อยู่นะครับ คนต้องยอมรับแท้ละนะครับ ก็โอเคครับ ก็ขอบคุณหลายๆครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ ที่ผมมาเว้าในมื้อนี้นะครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ